ลาใส่เราลุ่มแขก ใส่แล้วแม่แม่บ่ได้ผลพะเนาะ <laughs> แม่เลยว่าใส่มือใดก็บ่บอกแม่แม่แม่สิให้ผัวไปนำหมู่ซั่น <laughs> เฮ็ดจังไดเราก็บ่ได้คือเก่าล่ะแม่ <laughs> เอ้ยอ่ะอันนี้สาลูกลูกชายลูกชายว่าแม่เอ้ยยายเสียแล้วพะนะทำใจลำบากหลาย หักหลายผูกพันหลายเพราะว่าคุณยายนี่เป็นผู้เลี้ยงแต่น้อยสิ่งกีปลาเผาเบ้าสักคักคักซะอีแม่ผู้ออกมาก็บ่ผูกพันคือยายได้แม่ปะนะ ลามีเงินหลายปานใด ก็เอายายไปบ่อยู่เสียนอกประเด็นนอกโรงพยาบาลสองแสนสามแสน บักลาบ่ยผู้ใดว่ามันเอาไว้ได้ แต่หมอกะตายแม่ <laughs> หมอเป็นผู้รักษาคนบ่กะตายคือเก่าตัวสะดอกนั่นล่ะแม่ไปรับเงินเฮ็ดดีให้ลาจะคืนแน่เด้อพะนะงั้นมาจะคืนละแม่ คืนนี้เป็นคืนที่ใดแล้วเนี่ย คืนที่สี่แล้วติ คืนแรกติเนี่ย มื้อแรกมื้อใดแม่ใหญ่อุดมศิลป์สิมา มีอุดมศิลป์ก็มีมีลิเกก็มีน้องไว้แล้วว่าให้แม่เรียกเอาเด้อพะนะพอดีมื้อนี้ผู้ค้า เริ่มมาจากเมืองชัยภูมิก็เลยว่าเอาขอเป็นวันที่สามสิบก็แล้วกันนะ อีแม่แม่ยังก่อน เอาไปลืมว่าซื้อผัวหน่อยก็สิว่าน้องยังซื้อแม่ยายสวยกว่านี้แต่ผัวข่อยก็ก็ลืมแม่หาละมือแม่แม่ยายสวยปัดขาแม่นบ่ แม่สวยปัดขาเอ้ยเจ้าก็ข้าลงคมค่ายหลาย เว้านั่นกับหลานเว้านี่กับหลานโลกฮอดลิเกเป็นเอ้ยมาฟังหมอลำเด้อแม่เด้อเอาของพินซิงร้องเบิ่งกันน่ะบัดเนี่ย สิพามวนบัดอีแม่เราบ่มักสูบมักเศร้า อยากได้พัดลมจากตูไปคือสิเย็นดี เสียงของเขาคือคอยเนี่ย คือมัน พยายสามตั้งใจตีดีๆเจ้าจะมาลูกนากอง ดึงมันลงให้มันเออ เจ้าหูจักว่าบ้านหมอลำไงไหมนี่ เขาบัสิมามาตีเอาเองหมดกับมาเจ้าของจริง ได้ยินเสียงแค่ข่าวได้ยินเสียงพินหาวกินเย็นข้าวแต่เป็นเบา บัดน้องใหญ่เป็นสาวไอ้คันมีผู้สอนเสียดายน้องใหญ่บ่ทันเด้ เอาเดือดเขาเอาพี่เป๋เดือดเขา เอาให้ผู้ลำลำมีลำมีหลายว่าลำลำมีลำมีหลายว่าไปลำกลางเดือโตลำโยเมตีว่านาเนียนาเนียนาเนีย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 เอ็ดน้อยก็ดีกันไหลไว้ไอ้สาเนียลำมาแล้วละบาดเจ็บก็บอกว่าได้บอกว่าตะบุลำยนยนไปยนยนลำเลยลำยนยนไปยนยนลำเลยลำเลยบ่มีอ่อนลำนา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 ลำมาแล้วละบาดการก่อน ว่าเราพูดหมดลงมาลำลำลำสู่ลำลำแต่จะฟังเด้อกันที่ดีเขาว่าลำคอยตั้งตัวคือเขาว่าลำเฮาตั้งตัวบ่มียอมว่าลำน้องเด้อมาแล้วทางลำมาแล้วก็ทางที่นา ที่นามาลำทางเดินเดินนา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  เจ้าสิเรียนไปใส่มันห่างน้อย ยืนมองไปมองมันเป็นบ่ เศร้าไปเศร้ามามันก็ถือไปใส่มันได้มีแห้งน้ำกันซะไปบ่แพ้นี้ ของไปมันเบิดอายุแล้วมันถึงแล้วไปก็บ่ได้คิดหยัง แต่ว่าอีนั่นมันสิแพงบ่ผู้ถามมันเบิ่งเอาเด้อ เอาหานี่เด้อนาไม่เอาอะไรแห้งแรงรับเป็นเสียงแดงแดงเด้อแม่ละโมบานมาไว้ไหลคนลงงานเด้ออันเด้อกาเด้อเก่าเอ็นเด้อนานามานานาเด้ออะไรอะไรเจอมานอนเล็กเสียก่อนอะอะไรเอาเราคนยังดูเฮ็ดแสงสียาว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 ย ยอละคือสายแม่อยู่นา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 มีคือเสียแล้วแต่แต่ละแม่ตลอด ลำเนื้อเมียละสมัยทุกมือแบบไปกระทั่งการประชาชนคอยดูแอบคงสู้ดูอย่างหมอลำเดือไปเรียงทางมือตกกระเบียงมาแล้วมือไอเลียมไอเลียมแม่แก่ใส่ที่กินน้ำก่อนแล้วก็บากระบอยสากระบอยดินบ่ไอสากระบอยดินดูเงินที่มันไอ้นั่นน่ะก็ถือกันกับบาบาแค่ทุกจันสี่พันดอนนั้นห้าละสามพันลูกอะไรก็สารกาแกงเดือกะกะทางกัน ว่าบ่พูด ว่า อันนี้จังหวะลำ ลำก่อนก็มีหลายว่าลำเสือดาวลำเที่ยว ลำสาลำ ไปท่าน บัดนี้สิลำนิทานบัดนี้ หรือว่าเดินนิทานหรือว่าเดินทงบัดสุลง ยาวนิทานนิทานกะลายนิทาน นิทงกะลายนิทงกันแจ้งขึ้นไม่ไม่เอินว่านิทง แจ้งไว้แต่โดนๆนั่นเอินว่านิทานเตชะสุเนมาโพจดาวิเว พระพุทธเจ้าลงมาใส่ซา เทวชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดร พระเวสสันดรท่านเบิดสวนท่านเบิดสุแนว สร้างกระท่าน มากระท่านทรัพย์สินมรดกทรัพย์สินอย่างกระท่านเบิด เมียกระท่าน ลูกกระท่านอยากสำเร็จโพธิญาณต่อไปภายหน้า หมอลำสุภาพกาท่านคือพระเวสสันดรบ่ ท่านบ่อีนิตยานั่น บ่กล้าท่าน สิทานคิดแล้วคิดเล่าเสียดายดอกเข่าของแม่อีหนู ถ้าจะทานเสียดายกระดองปูถ้าได้ดองโต้ทุนเงินแสนก็ไม่เอาแต่ว่าพระเวสสันดรท่านก็คือได้เอาฟังก่อนพ่อใหญ่พราหมณ์เลยเมียสาวสำน้อยบัดนี้